อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารอสังหาเพลินๆจากเราครับ ใครที่กำลังมองหาบ้านคอนโดที่ดินหรืออสังหาอื่นๆในจังหวัดเชียงใหม่ สามารถติดตามเพจผู้สนับสนุนของเราได้เลยครับ สวัสดีครับ ผมหมีเป็นโบรกเกอร์ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแบร์โบรกเกอร์นะครับ รีวิวอสังหาแบบอบอุ่นอบอุ่นสไตล์คนหุ่นหมีครับ ช่วงหมีชี้เป้าวันนี้เราอยู่กันที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ครับ วันนี้หมีจะพามาดูบ้านสวนสวยๆใกล้ที่ว่าการอำเภอดอยสะเก็ดเพียง 1.8 กิโลเมตร เดี๋ยวเรามากดออดเคาะประตูชมบ้านกันเลยครับ ก่อนที่เราจะไปชมวิดีโอเยี่ยมชมบ้านเดี๋ยวเรามาดูสเปคบ้านกันก่อนนะครับสำหรับบ้านหลังนี้เนี่ยตั้งอยู่ตำบลป่าป้องอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ครับ แต่เมื่อเราขับรถออกมาหน้าปากซอยของหมู่บ้านเนี่ยนะครับ ก็จะกลายเป็นตำบลเชิงดอยอำเภอดอยสะเก็ดซึ่งติดกับถนนเส้นบ่อสร้างดอยสะเก็ดหมายเลขถนน 1014 ครับ ซึ่งเป็นถนนทางหลวงเดินทางสะดวกมากครับ เหตุผลที่ตัวบ้านตั้งอยู่ตำบลป่าป้องอำเภอดอยสะเก็ดเนี่ยก็เป็นเพราะว่าอยู่ระหว่างรอยต่อระหว่างตำบลป่าป้องและตำบลเชิงดอยครับสำหรับการเดินทางจากในเมืองนะครับ สามารถใช้ถนนเชียงใหม่ดอยสะเก็ดหมายเลขถนน 118 ขับตรงมาเรื่อยๆนะครับ จนถึงแยกดอยสะเก็ดครับ หลังจากนั้นให้ชิดขวาเพื่อเข้าสู่ตัวอำเภอดอยสะเก็ดครับ และเลี้ยวขวาตรงแยกไปวัดพระธาตุดอยสะเก็ดครับ ขับตรงมาเรื่อยๆนะครับ บนถนนเส้นบ่อสร้างดอยสะเก็ดครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราขับผ่านที่ว่าการอำเภอดอยสะเก็ด ขับผ่านเทศบาลตำบลดอยสะเก็ดนะครับ แล้วให้สังเกตทางด้านซ้ายมือ จะเจอโครงการหมู่บ้านหนึ่งโครงการ ชื่อว่าโครงการหมู่บ้านเวียงดอยครับ ถ้าเราวัดระยะทางจากสถานที่สำคัญในอำเภอดอยสะเก็ดก็จะเป็นตามภาพเลยครับ รายละเอียดตัวบ้านเป็นบ้านชั้นครึ่งครับ มีพื้นที่ใช้สอยประมาณ 200 ตารางเมตร สำหรับตัวบ้านนี่หันไปทางทิศเหนือครับ ทำให้อากาศไม่ร้อนมาก ไม่ต้องเปิดแอร์ก็อยู่เย็นสบายครับ ถนนหน้าบ้านก็กว้างขวางครับ ถอยรถเข้าออกสะดวกสบายแน่นอน เมื่อมองออกไปหน้าบ้านนะครับ ก็จะพบกับพื้นที่สีเขียว ซึ่งปัจจุบันยังไม่มีผู้อยู่อาศัยฝั่งตรงข้ามนะครับ หลังจากได้ลองมายืนในบริเวณที่จอดรถแล้วเนี่ย ต้องบอกว่าไม่ร้อนเลยครับ สำหรับเนื้อที่ดินของตัวบ้านจะมีขนาด 137 ตารางวาครับ รอบๆตัวบ้านมีการปลูกไม้พุ่ม ไม้ประดับนะครับ รวมถึงต้นไม้ใหญ่ในบริเวณทิศตะวันตกนะครับ เพื่อช่วยบังแดดทำให้บรรยากาศในบ้านเนี่ยดูร่มรื่นมากเลยครับ นี้เป็นพื้นที่สีเขียวบริเวณด้านซ้ายของตัวบ้านครับ สำหรับพื้นที่ทางด้านขวาของตัวบ้าน เป็นพื้นที่โล่งค่อนข้างกว้าง แล้วก็อยู่บริเวณทิศตะวันตกเนี่ยครับ ทางเจ้าของก็เลยมีการออกแบบจัดสวนให้เป็นไม้พุ่ม แล้วก็ไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ ซึ่งก็จะช่วยให้ตัวบ้านเนี่ยไม่ร้อน แล้วก็สร้างความร่มรื่นให้กับบ้านมากเลยครับ อันนี้เป็นชานไว้นั่งเล่นชมสวนครับ ซึ่งก็เชื่อมต่อกับตัวบ้านด้านในด้วยครับ เวลาที่เราถ่ายคลิปอยู่ตอนนี้คือเวลาบ่าย 3 โมงครึ่ง จะสังเกตว่าเงาต้นไม้เนี่ยกินพื้นที่สวนเกือบหมดเลยครับ ในส่วนของทางเข้าและห้องรับแขกครับ สำหรับประตูทางเข้าตัวบ้านจะอยู่ทางด้านขวามือของโรงจอดรถครับ เมื่อเราเดินเข้ามาตรงบริเวณทางเข้านะครับ จะเจอตู้รองเท้าเก้าอี้สำหรับสวมรองเท้านะครับ เมื่อเข้ามาในบริเวณด้านในเนี่ย เราจะเจอห้องรับแขกครับ ซึ่งความพิเศษของห้องรับแขกเนี่ยครับ ก็จะออกแบบตกแต่งให้เน้นแสงธรรมชาติ มีการนำกระจกเข้ามาตกแต่งรอบๆนะครับ ทำให้นะครับมุมมองของเราเนี่ยกว้าง สามารถมองเห็นพื้นที่โดยรอบนะครับ ของบริเวณหน้าบ้านเนี่ยครอบคลุมตั้งแต่สวนนะครับ ด้านซ้ายจนไปถึงด้านขวาแบบ 180 องศาเลยครับ ในส่วนของอินทีเรียและการออกแบบตกแต่งภายในครับ สำหรับการตกแต่งตัวบ้านก็จะเป็นการตกแต่งออกแบบในลักษณะของ ตัวไม้นะครับ ผสมผสานระหว่าง สีอิฐแล้วก็สีขาวนะครับทำให้ดู อมตะนะครับไม่เก่า เรามาดูพื้นที่ครัวกันบ้างครับ สำหรับพื้นที่ครัวก็ออกแบบมาเป็นรูปตัวยูครับ โดยพื้นที่ส่วนใหญ่ตกแต่งด้วยกระเบื้องลายอิฐเพื่อให้ง่ายต่อการทำความสะอาดครับ เมื่อเราหันหลังมาก็จะเจอกับพื้นที่วางตู้เย็น มินิบาร์สำหรับวางเครื่องดื่มนะครับ จัดเตรียมเครื่องดื่มเก็บแก้ว ประตูทางออกที่เชื่อมต่อไปยังสวนด้านซ้ายของตัวบ้าน ซิงค์ล้างจานที่ติดกับหน้าต่างทำให้เรามองเห็นสวนด้านซ้ายของตัวบ้านด้วยครับ โดยห้องครัวมาพร้อมกับเตาแก๊สหัวคู่ ฮูดดูดควัน ฟังก์ชันการเก็บของที่ค่อนข้างเยอะทำให้ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยครับ โดยมีเคาน์เตอร์ ให้เราจัดเตรียมอาหารก่อนขึ้นโต๊ะอาหาร เพื่อที่เราจะได้ไม่ไปรบกวนพื้นที่บนโต๊ะอาหารด้วยครับ สำหรับห้องนอนในตัวบ้านจะมีทั้งหมด 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำครับ ชั้น1เนี่ยจะมี 1 ห้องนอน 2 ห้องน้ำครับ และชั้น 2 จะมีอยู่ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำครับ สำหรับห้องนอนชั้น 1 ก็จะอยู่ติดกับพื้นที่ห้องรับแขกเลยครับ มีขนาดประมาณ 30 ตารางเมตร มี 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำครับ เดี๋ยวเราไปดูชั้น 2 กันบ้างนะครับ บันไดก็จะอยู่ตรงกลางของตัวบ้านเลยครับ ห้องนอนหลักเนื้อที่ประมาณ 30 ตารางเมตร มาพร้อมกับเตียงขนาด 5 ฟุตครับ หลายๆท่านที่กำลังชมคลิปนี้อยู่คงจะสังเกตเห็นความพิเศษของอ่างล้างมือใช่ไหมครับ ใช่แล้วครับ ห้องน้ำทั้งหมดของบ้านหลังนี้จะมีอ่างล้างมืออยู่บริเวณด้านหน้าของห้องน้ำครับ ประโยชน์ของมันคือเพิ่มความคล่องตัวในการใช้ห้องน้ำ ในขณะที่อีกท่านกำลังใช้ห้องน้ำอยู่ อีกท่านหนึ่งก็สามารถที่จะทำกิจวัตรประจำตัวเล็กๆน้อยๆได้ครับ โดยที่ไม่ต้องไปรบกวนอีกท่านที่กำลังใช้ห้องน้ำอยู่ครับ ห้องน้ำในบ้านหลังนี้ออกแบบมาลักษณะคล้ายๆกันครับ มีการแยกพื้นที่เปียกและพื้นที่แห้งครับ อีกหนึ่งห้องนอนของชั้น2นั้นมาพร้อมกับเตียงขนาด 3.5 ฟุต เนื้อที่ห้องนอนประมาณ 28 ตารางเมตรครับ รูปแบบห้องนอนห้องน้ำคล้ายๆกับห้องแรกที่เราดูผ่านมาครับ ขอบคุณทุกท่านที่เยี่ยมชมบ้านกับหมีจนจบคลิปครับ คลิปหน้าหมีจะพาไปเคาะประตูบ้านที่ไหนอีก อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้หมีด้วยครับ สำหรับท่านที่สนใจนัดชมบ้านหลังนี้เดี๋ยวหมีจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปครับ ท่านใดที่อยากให้หมีไปกดกิ่งเคาะประตูรีวิวบ้านแถวไหนในเชียงใหม่ สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ครับ สำหรับวันนี้แบร์โบรกเกอร์ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ